แต่ว่าก่อน เนี่ยตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรอ่ะเฮ้ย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 เดี๋ยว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  ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอันนี้กล่องอะไรกล่องอะไรเปิดไม่ได้เปิดแล้วไม่ได้
อ้าว
กูดีกว่า
ตาต้านี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ยังมีกล่องอะไรอ่ะ
ตอนที่จำได้เราไปเที่ยวเครื่องบินแล้วตาต้า
เขาไม่เจ็บอะไรเขาชกเครื่องบินต่างๆเรา
แล้ว ตาต้า
เขาคนชกเครื่องบินเข้าไปนะ
โมโมโมตัวเองโมหรือเปล่า
ไอ้โม
ดับ นี่เรามาติดเกาะเนี่ย
ลอง
เครื่องบินพังอ่ะใช่ไหมเครื่องบินตกใช่ไหม
ใช่
จำได้ใช่ไหม โอ้อันนี้กล่องอะไรเนี่ย
เขา จำได้ว่าเครื่องบินไม่ตก
เครื่องบินตกจริงๆจำได้
เขา จำไม่ได้ เฮ้ยมีไก่
นี่อะไรบ้างเนี่ย มีเป็นท็อต
มีสัตว์
เฮ้ยมีสัตว์ด้วยเหรอ เราต้องเลี้ยงกันใช่ไหม ม
เนี่ยีมี ดินให้ปลูกด้วย
ว้าว เฮลโลโบมีลูกกระสุนด้วยเหรอเนี่ย พกอาวุธอีก
เฮ้ยเฮ้ยพกอาวุธได้ไงลงไปเลยลงไปเลย
อะไรเนี่ย
เนี่ยไปพบอาวุธนะ
นี่อัดคลิปอยู่นะนี่อัดคลิปอยู่นะ
ขออาวุธหน่อยขออาวุธหน่อย
โอ้ย
ขออาวุธหน่อยเถอะ
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เขามีชุดเกราะด้วย ชุดเกราะทอง
เอ้า ลาวา เฮมีเป็นชุดกับพิษ ลาวา นี่คืออะไร นี่คืออะไร
เขาจะ ปอน
สปอนอะไรอ่ะ
สบอนหินไง ลองช่วยทำการสร้างบ้านนะรู้ไหม
ช่วยกันสร้างบ้านก็ช่วยเลย
เขาขุด
มีน้ำด้วยมีลาวา
มีที่ปั๊มแล้วเข้าใจไป
โอเคอันนี้ มีที่ปั๊มเหรอ มีเมล็ดข้าวด้วยเฮ้ย
นี่
อะไรเนี่ย ซ่าดิ ออกมาไม่ได้อะ
ช่วย เขาด้วย
มันติดในนั้นเหรอเดี๋ยวเฮียช่วยเดี๋ยวเฮียช่วยขุดอ่ะ ขุดไม่ได้อ่ะ มันขุดไม่ได้จริงๆมันขุดไม่ได้จริงๆนะ
ฮ่าวันเด ออกมาแล้ว
เฮียขุดไม่ได้จริงๆแล้วตาต้าเข้าไปในนั้นทำไมอ่ะ โอเค
เขาขุดหินอยู่เนี่ย
นี่คืออะไรเนี่ยนี่คือ
เอ้าตกใจ
เอ้ยอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะมัน เอา เฮ้ย ตาไปไหนอะตาไปไหน
ตกฟ้า
ตกฟ้า โอ้ยตกฟ้าเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แน่จริงก็ตีเฮียให้ตกฟ้าดิ เอาดิจริงๆตีเฮียได้เลยตีเฮียให้ตกฟ้าดิ ตีเลย <laughs> อ่ะตีดิตีดิ
ไม่
ตีตี ฝนกำลังตก ฝนตก
เขาเอาไก่มาให้
เอ้ย
ค่ะ
มีไก่ได้เหรอ
ค่ะ
เรามาเที่ยวกับน้องบ๊อบบี้เนาะ
แล้วเขามาเที่ยวกับวัวด้วย
เอาวัวตกฟ้าปะ เฮ้ยเยอะอะ มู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  เอา เฮ้ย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  วัวตกฟ้าไปเลยวัวตกฟ้า
เราไม่มีแกะ
อ้าว ตาต้าอย่าวางเยอะได้ปะ
ของเขาเต็มตัวอยู่
อ้าว ก็เก็บใส่กล่องสิ ของเฮียก็จะเต็มตัวเดี๋ยว ถุงนี้ลงในนี้ด้วยกัน
เอา
ตุย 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 ตุย
เขามีลูกอมอะไรด้วยอ่ะ เขามีลูก
ลูกอมรสชาติแปลกๆเหรอ อย่าไปกินมันนะมันรสชาติแปลกๆเดี๋ยวมันเป็นมะเร็ง อ้าวเฮ้ย อ้าวเดินถอยหลังเดิน เอา อะไรอ่ะ เอ้ยเฮ้ยตกเอ้ยทำไมเราต้าตกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครตีเฮียเนี่ย ตกใจ อ้าวเว้ย จะโถเอ้ย เดี๋ยวเราต้องมีหาวิธีเพิ่มพื้นที่ หาที่นอนก่อนจังหวะนี้หาที่นอนก่อน เฮ้ย เดี๋ยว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 วางขึ้นมาแล้วนะ โน่นไอ้นี่ได้ เสียงมันน่าจะรู้แล้วว่าเป็นวัยไหนวัยเยอะเด็กใหญ่ใหญ่ใช่ปะ เออสำหรับ ตา สำหรับคนที่ดูคลิปบ็อกบี้นี่คือคลิปผมเองเลย ไม่ตก ไม่ตกแล้วตกเฉย เฮ้ย นี่
เราเล่น
ก่อนอื่นเราต้องหาที่กินอาหารก่อนนะ โต๊ะกินอาหาร
เนี่ย
เฮ้ยอยากดูบ๊อบบี้ตกปะเดี๋ยว เฮ้ยบ๊อบบี้ ฮะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไอ้ตัว เอ๊ะ
ไปลงอื่นไป
นอนเฮียนอนแล้วนะบ๊ายบาย เช้าแล้วเหรอเนี่ย เช้าแล้วเหรอ
เฮ้ย MC เฮียซื้อของได้นี่เฮียมีเวลเยอะนี่
เดี๋ยวรอ
ใช่
เอ้ยไว้ขยายพื้นที่เยี่ยม เยี่ยมเลยไว้ขยายพื้นที่เอาแกะตก
เฮ้ยมีที่ขุดเพชร
จริงเหรอมีที่ขุดเพชร และมีที่ขุดอะไรอีกไหม
เนี่ย
โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆแน่นอน
เฮียอะไรอ่ะ
โอเคอะไรอ้าว บล็อกหมดให้ตายสิ เราต้องทำการขยาย อะไรเนี่ย โอ้ยเนื้อไก่ย่าง กิน อะไรเนี่ยตาต้าทำอะไรของต้า ต้าทำอะไรของต้าเนี่ย ไฟไหม้ ช่วยด้วย ต้าทำอะไรของต้าเนี่ย ฆ่าตัวตาย <laughs> ตาฆ่าตัวตาย เดี๋ยวเรายังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมเลย สวัสดี สวัสดีด้วยเนี่ย สวัสดี มารยาทดีมาก ต้ารู้ไหมตาต้าจะเจอกับอะไร ต้ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง <laughs> เป็นยังไงบ้างเงี้ยหยิบของเฉยๆ เงี้ยหยิบของเฉยๆจริงๆ เงี้ยหยิบของเฉยๆตีแน่นอน มันทำท่ากดไอ้เฉย ใครบอกว่าเฮียตาย ยังไม่มีใครบอกว่าเฮียตาย ต้าเฮียสงสัยว่าบ๊อบบี้ตาต้าจะตายไหม
เฮ้ยเฮ้ย ตีลุงไปแล้ว
ลุงมัน เอาเฮ้ย เดี๋ยว วัวตก ฟ้า ตกเหว โอเค
บังเอิญ
เดี๋ยว เราอยากได้ไม้ใช่ไหมเราอยากได้ไม้
เราต้องปลูกต้นไม้
แล้วมันอยู่ไหน
ลงไป
ไม่มีไม้ใช้เหรอเนี่ยอ๋อมี เรามาปลูกต้นไม้กันเลย แล้วก็ปลูกตรงไหนดี ปลูกตรงนี้ เอาวางแล้วก็ <laughs> เราก็ต้องปลูกข้าวด้วยนะ
เผาน้องบ๊อบบี้ เผาน้องบ๊อบบี้ดีกว่า
เฮ้ยเผาน้องบ๊อบบี้เหรอเดี๋ยวน้องบ๊อบบี้ตายนะ
ฮ่าฮ่า เอาน้องบ๊อบบี้
บ๊อบบี้น้องน่ารักนะน้องเขาน่ารักนะเผาทำไมเนี่ย
พอที่พอ
โอเคเดี๋ยวเราจะมีเอาชีวิตรอดมา
เฮีย
ตอนที่ 5
เขากินอาหารที่น้องบ๊อบบี้
แล้วเปล่า น่ากินจังเลย
น่ากินจริงๆอ่ะ
ไหนน่ากินตรงไหน เฮ้ยบ๊อบบี้เผาตายแล้วบ๊อบบี้เผา เอา ต้นไม้โตแล้วเหรอ
บ๊อบบี้
เราจะเกิดเฮ้ยบ๊อบบี้หลบไปเดี๋ยวตก โอเคเราก็จะทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ ยังไงดีอะ เราต้องต่อตรงไปใช่ไหมเนี่ย โอเค เนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรป่ะ ใช่ไหม เอาวางไปเลยวางไปเลยวางน้ำ ไม่ต้องวางอ่ะ ไม่ต้องวางช่างมันเถอะ ต้นไม้โตยังอ่ะ
ใกล้โต ยังไม่โต
ยังไม่โตเลย เอ้าน้องบ๊อบบี้เอ้าเฮ้ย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  เอาน้องบ๊อบบี้อ้าวน้องบ๊อบบี้ตายเอา น้องบ๊อบบี้ยังอยู่แป๊บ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 เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เราเขาขุดเอง
เฮ้ย
อุ้ยขอโทษขอโทษ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เขา ไม่แหละ
是是是是是是น้อย
เอาสองแถวเลยมั้ย
เออสองแถวเลย เราต้องมีแบบปลูกแตงโมด้วยเนาะ
เออใช่
ปลูกแตงโมนี่แตงโมโอ้น่ารักแตงโม
เขามี เอาสามแถวไหม เอาสามแถว
เออวันละลักสมโอไม่ต้องเอาสามแถว สองแถวพอสองแถวพอ โอ้ย
เอา
เหยียบเหยียบเหยียบได้ปะ เหยียบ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  อ่ะแล้วแตงโมมันจะงอกตรงไหนเนี่ยไอ้ตา ตาตาไม่รู้อ่ะมันจะงอกตรงไหนแตงโมเนี่ย งั้นแตงโมมันจะงอกตรงไหนเนี่ยถ้าปลูกแบบเนี้ยเออจริงไหม เหยียบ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 ตาตาอย่าปลูกสิเฮียบอกว่าอย่าปลูกเข้าใจปะ
เขาปลูกข้าว ปลูกข้าว
เฮ้ยปลูกไม่ได้ต้องเว้นมาอีกบรรทัดหนึ่งเลย
ทำไมไม่สร้างความเหนื่อย
เข้าใจปะ อ้าว
การคุณทำคุณเอ็นซีลงฝา
โอเค
แล้วรบกวนกับเราทำไม
กดโอเคแล้วก็ ดี เนาะ
เขาของเต็มตัว
จริงเหรอจริงเหรอสนน้ำหนักเราจะ
เขา กลางคืนอย่าปล่อยสัตว์นะ
ยังไม่ปล่อยอ่ะรำคาญ เฮ้ยจุดไฟสอง หมูเอาหมูตายดิ เออแล้วน้อง
เขาหายไปไหนอ่ะ
บ๊อบบี้
เนี่ยเขาหายไปไหนอ่ะ
เอาบ๊อบบี้
เนี่ยเขาหายไปไหนอ่ะ
โอเคเราจะ enchant
เป็นร้านอะไร
เฮ้ยก็ยังชักอันนี้จะผิดอะไรอ่ะทนทานโอ้ทนทานดีดีดี ที่เกาะ
เขากดเดินหน้าแล้วมันถอยหลังอ่ะ ไป
โอ้เลเวล
ทำไมเขากดเดินหน้าแล้วมันถอยหลังอ่ะ
เฮ้ยเฮนชาน <laughs> ของ enchant เต็มเลย
ไม่ได้
เดี๋ยวสิเฮียมีของ enchant เต็มเลย
เอ้ยทำไมเขาเดินถอยหลังเดินหน้าเนี่ยฮะ
อ้าวเฮ้ย แต่ต้าเป็นคนไม่ปกติหรือปะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เขามันหัว
มึนหัวเอา
เขาขึ้นมาเลย
มึนหัวเหรอ งั้นเดี๋ยวเฮียตีหัวใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยว
เอาเฮ้ย ตกเลย ตกเลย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 ตก ตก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 เลย ตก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 
เขามาหาดิ
โอเคเราจะมีคลิปสนุกสนุกมาเยอะกว่านี้นะก็
มี
เราติดตามกันได้เลยไม่ใช่ตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราขยายพื้นที่ก่อนโอเค บล็อกละเหลือ19บล็อกเหรอ
เฮียไปปลูกฟาร์มข้างบนก็ได้เขาทำที่ปลูกฟาร์มให้เฮียแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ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 
ข้างบน จริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่
โอเค
พี่ไปดูดิ
เจ๋งไอดีดีนี่ แมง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  เงี้ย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 
เอ้าหล่น เก่งไหม
เอาน้องบ๊อบบี้เอา
น้องบ๊อบบี้มาทำอะไร
บ๊อบ มีฟาร์มข้าวข้างบนด้วยเจ๋งอ่ะ
นี่
ปลูกอะไรดีปลูกข้าวเราต้องปลูกข้าวเราเป็นชาวนาไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่ข้าวนี่มันเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลี ข้าวสาลีปะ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  ปะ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 เอานี่เป็นลายเรนเจอร์ นั่นมันติดลายเรนเจอร์ โอเค
นี่
เราก็จะขุดดินตรงนี้เนาะแล้วเราก็ใส่น้ำด้วยเดี๋ยว โอเคเอาน้องบ๊อบบี้เฮ้ยน้ำ
อ่ะใส่น้ำแล้ว
เนี่ย น้ำในรูเนี่ยนะใช่ปะ ใช่ไหมใช่ไหม
นี่ไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยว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  สักวันเราต้องเจอเพชรบ้างเนาะใช่ปะ
ขอเอาน้ำมาเยอะๆเลย
แย่ มืดแล้วอ่ะนอนกันดีกว่า ตาต้าน้ำหายไปไหนอ่ะ ของเยอะจังเลย
เขาอยู่นี่ไง
ตาต้าจะเอาน้ำไว้ไหนอ่ะ เงียบ
เขาเอาน้ำเต็มตัวเลยเข้าใจปะ
จริงเหรอจริงเหรอเฮ้ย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 
เนี่ยโรคมะเร็งอีกแล้วเหรอ
อะไรเฮียไม่ได้เป็นโรคมะเร็ง มันเป็นมึนหัวหรือเปล่ามึนหัวแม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 ว
เขามีน้ำเอาไว้เก็บน้ำ
เอ้ยอย่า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 ยังไม่โตไม่โตยังไม่โต
เขารู้อ่ะ เขารู้จริงๆเขา
โอ้เดี๋ยวไม่โต
ในน้ำเลย
ใช่
ว่ายน้ำดึงดึง
ตาฮ่าฮ่า อะไรเนี่ย
ไม่อะไร เดี๋ยวกินข้าวแล้วกัน
อย่าสิต้า
ระวังนะ
นี่เราอัดคลิปอยู่นะเข้าใจไหม
เดินเหยียบข้าว
เอา
เขาเดินเหยียบข้าว
เดินเหยียบข้าว เอ้
เขามี11มะเร็งนะ
นี่เราได้
11 มะเร็ง
ต่อต้านระยะไกลอะไรเนี่ย
เขามี 11 มะเร็ง
ต่อโต ตอบโต้
ตอนตกมันได้มะเร็งเข้าใจปะ
ตอบโต้โอ้โหตอบโต้ให้ตายสิเราได้ตอบโต้ด้วยเหรออันนี้อะไร ทนทาน
เอาโรคมะเร็งแก
โรคมะเร็ง โรคมะเร็งไม่ดีนะรู้ป่ะ
โรคมะเร็งลิงฝา
ตาต้าตกฟ้าอีกเหรอทำไมตายเยอะจัง เงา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 
เขาอยากได้มะเร็งเยอะๆ
อ้าวทำไมตาต้าอยากเป็นมะเร็งเหรอ
เขาชอบเป็นมะเร็ง
โอ
ดีไหม้
ยไม่ดีอะมันเป็นมะเร็งไม่ดีนะรู้ป่ะ
ขุดหินกันไหมขุดหิน
เออขุดหินเนี่ยขุดหินอันนี้นี่
เดี๋ยวเขาขุดเอง
เกิดอย่างแม่นยำ
เนี่ยขอหน่อยขอขุดขอขุดขอขุด
เฮ้ย จะขุดเฮียเหรอไง เอาเฮ้ย เดี๋ยว เจ็ด เงียว เงี้ย
ถึงมัน
ขุดจนตัวเองตาย เย้
เงาว่ากูดีดีดี
เดี๋ยวขุดเฮ้ย เฮ้ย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 
ไม่เล่นเฉย
เล่นอะไร อย่าเออละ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  เดี๋ยว เดี๋ยวเฮียจะช่วยให้ตาต้าดีขึ้นนะ
เนี่ยลองก็เป็น
เออ
ขอร้อง
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปอ่ะแป๊บนึง
เอาเลย
เดี๋ยวเข้า เงี้ยว No way shit. จ้า อะไรอยู่ข้างหลัง น้ำจีมะเขือปอกแปะเออ
ไม่ ตีเดตีเด เอาไม่เลย
นอนนอน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เอ้ยเอาเผาสิตอนนี้22 วิ22 วิเอ้ยโต๊ะไหม้โต๊ะไหม้ เอ้ยโต๊ะไหม้แต่ถ้านั่งเดี๋ยวโต๊ะไหม้กันบัดนี้ โต๊ะไหม้จริงๆด้วยอ่ะโต๊ะไหม้ ล่าตาต้าอยากได้ว่า
โต๊ะไม่โต๊ะไม่โต๊ะไม่
เอ๊ะต้นไหนยังไม่โตเลยเหรอดี
โต๊ะไม่โต๊ะไม่
เฮ้ยนี่มันโต๊ะกินข้าวสำหรับเรานะ ต้าทำไอทำแอบ อีอีอี
เอ้ยเขาไปขุด
อี สนใจ
ไป
เฮียก็ไปติดอยู่ดีๆอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
แต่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  ตัดตัดตัด แอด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 
นี่เรามาอยู่ใน part หนึ่งแล้วนะเนี่ยเรา
เอ้ย อะไรเนี่ย
part หนึ่ง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเขาขุด
จะจบคลิปดีไหมเนี่ย ดีปะ เนี่ยอ่ะ เออกันเล็ก <laughs> I believe I can fly ชีวิตมันจบแล้ว ตาทำอะไรอ่ะ เออเอาไปอยู่ในนั้นเอาไปอยู่ในนั้น
โอ
ทำไมตาต้าไม่ตกอ่ะเอา
้ ใน part หนึ่งนะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เขาใส่ เฮียทำชุดเกราะเขาหาย
เอาจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
เนี่ยไม่มีชุดเกราะ
อ้าวเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปสวัสดีท่านผู้ชมนะ ก็
ตรง
เดี๋ยว โอเคก็สำหรับวันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ
น้องลาเร็วจังเลย
อ้าว25 นาทีแล้วนะ เข้าใจปะ ปิดคลิปเดี๋ยวปิดคลิปให้ดูนะ คลิป โอเคมุมมองตาต้าจะเห็นยังไงใน นี้ เอ้ยอย่าตีอย่าตี อย่าตีอย่าตี จะจบคลิปแล้ว โอเคมุมมองมันเป็นแบบนี้ดูดิ สวัสดีครับ